เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Samkok fantasy นะครับผม วันนี้ขออนุญาตบอกวิธีการเล่นอัญเชิญสัตว์ภูตอ้าวมังกรหาจากไหนนะครับผมเป็นคนถามพี่หมีครับมังกรดราก้อนบอลหาจากไหนนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนตัวอะไรที่เราควรจะต้องหานะครับ นี่เราสามารถเปิดจากตรงนี้หมีเปิดให้หมดเลยมาจัดไป โอ้โหอย่างนี้ดราก้อนบอลต้องเข้าเลยครับตอนนี้นะ แต่ว่าหมีเปิดไปแล้วแหละหมีได้มังกรไปแล้วเออ โอ้โห รู้สึกดีใจมากเลย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตบอกนะครับมังกรมาตอนเลเวลเจ็ดสิบห้านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วบางคนอาจจะงงเฮ้ยทำไมบางคนเขามีอัญเชิญเรายังไม่มี รอเจ็ดสิบห้าครับพอเจ็ดสิบห้าเสร็จแล้วก็มาเปิดอ่ะเรามาดูในส่วน rate ตรงนี้ก็ถ้าออกเป็นตัวจะอยู่ที่ สามจุดแปด อันนี้เป็นเศษสิบกับกับห้า สิบเปอร์เซ็นต์กับสิบห้านะครับ ที่เหลือไม่มีตัวออก อ่ะต่อไปตัวที่เราควรจะต้องโฟกัสก็คืออะไรอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปสักนิดหนึ่ง สามก๊กสามก๊กยังมีคนเล่นกันอยู่ไหมครับ มีก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์กันหน่อยเร็ว ตัวนี้ติดไคจูไม่ได้ติดไคจูหรอกเขาจ้างงานให้หมีไปดันงานให้เขาเนี่ยแหละ เออ อ่ะตัวละครที่จะต้องเปิดนะครับ แบบเอาแบบพิมพ์นิยมเลยนะที่ชอบก็คือบังกรดราก้อนบอลนั่นเองนะครับ อ่าตัวแรกนะครับ ต่อไปก็คือฟูจูกับช้างน้อยนะครับ ฟูจูก็คือตัวกวางตัวนี้นะครับ สร้าง damage ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูทั้งหมดและเพิ่ม เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูทั้งหมดเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างดี แล้วก็เป็นในส่วนน้องช้างน้อย ช้างช้างช้าง คุณเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา <laughs> เอาแล้ว เรียบร้อยเลย ร้องเพลงนี้ได้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ สร้างสร้างรักษา ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ให้กันแล้วก็คือฮิวนั่นเองนะครับ เราก็ควรจะมีฮิวก็ สาม ตัวนี้แต่ว่าถ้าจะไม่เอาช้างแบบเพื่อนๆอาจจะพลังเยอะแล้ว แบบแน่นๆแน่นชุดแล้วก็สามารถเลือกพวก สาม ตัวตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันจะต้องลงใส่ทั้งหมดคือ สาม ตัวครับ นี่ช่องว่าง ก็ตอนนี้หาใส่ไป สาม ตัวก่อนประมาณนี้นะครับ อ่า โอ้โห เลี้ยงเป็นมังกรเลยว่ะ เอาเรื่อง มังกรบินเล่นเลยนะ เออ น่าเอาธนูสอย เอ้ย ไม่ใช่ อ่า ต่อไปเป็นส่วนรูนไฟนะครับ อันนี้หมียังไม่ค่อยแน่ใจนะ มีคนยังไม่ได้พูดแล้วกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตพูดแค่เรื่องเปิดก่อนแล้วกันนะครับ มีวิธีหาฟรีไหม มีครับผม นี่เลยเปิดจากวัสดุสัตว์ทูตนะครับ ซากสัตว์ทูตตรงนี้เราก็เล่นผ่านครับ มันก็จะได้เจ้าคะแนนตรงนี้มา อ่า ซึ่งคะแนนตรงนี้เราสามารถที่จะเอาไปซื้อพวกตัวจิ้งจอกอะไรพวกนี้ได้ครับ การจะเปิดก็คือตัวทองจะต้องมีเศษ เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ตัวม่วง หกสิบ เศษ ก็ตอนนี้พยายามมาครบสามก่อน ก็เน้นๆเลยก็คือเปิดตัวมังกรให้ได้ แล้วก็หาอีกสองตัว จะเอาเป็นตัวทองสองก็ได้ หรือจะเอาตามที่หมีบอกก็ได้แล้วแต่นะครับ โอ้โห ขายราคากันจุกๆเหมือนกันนะเนี่ย พอเราได้แต้มเสร็จแล้วเห็นไหมครับ เราก็มาเลือกเลยก็มีก็แนะนำเนี่ยแหละ เอ่อ ตัวอะไรบ้างนะ <laughs> ฟูจู อ่า ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนช้างมังกร อันนี้มีเห็นเซฟนอกเขานิยมนะ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกตามที่เพื่อนๆชอบนะครับ จบเรียบร้อย พอเวลาเราใช้ เวลาเราสู้เนี่ย เจ้าสัตว์มังกรพวกนี้จะลงมาช่วยครับ โอ้โห มีไม่มีด่านเล่นเลยว่ะ แป๊บนึงนะ เกิน limit แล้ว <laughs> เรียบร้อยเลย เอ่อ อาวุธมายาหมีตีหมดแล้วปะวะ โอ้ เหลือนี่โหโห ดีเลยครับ เห็นปะ พอเราใส่เพื่อนๆเห็นทางซ้ายไหม เห็นปะ เป็นรูปมังกรอยู่ข้างๆตัวเอาเรื่อง นี่ครับ เห็นไหม เราก็จะมีคำสั่งสัตว์พูดมา อย่าลืมต้องเปิด เจ็ดสิบห้า นะ ถ้ายังไม่ เจ็ดสิบห้า ยังไม่มานะครับ ประมาณนี้ ลุยนะครับ มังกรโชว์ให้เขาดูหน่อย เตะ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 ไม่ใช่ดราก้อนบอลแล้ว ไม่ใช่แล้ว นี่ไง ทิมเขาให้ครับ ซึ่งพอมา turn ที่สองเนี่ย เราก็จะเรียกสัตว์มายาในการช่วยสู้ ก็ทำให้เราเก่งกว่าเดิม เอาง่ายๆสรุปนะ ใครเปิดเลเวลเจ็ดสิบห้าก่อนก็ได้เปรียบเลย เอาแบบ เอาเวนหมีใช้อันนี้ว่ะ ธนู เออ ยิงมันไป ไม่เป็นไร โอ้โห จูลงมัน เฮือ โอ้โห จูลงมันตึงจังวะ อือหือ จะสู้เราไม่ได้หรอกครับ เรามีพลังของมังกรนะครับ ทำไม เฮ้ย ทำไมโหมดนี้สัตว์มันไม่ลงมาสักทีวะ <laughs> หรือโหมดนี้สัตว์ไม่ลงบ้าง ปกติสัตว์มันลงแล้วนะ เออ งอนอะไรหรือเปล่า ลืมให้อาหารปะเนี่ย <laughs> เอามาแล้ว นี่ไง สองล้าน ตะกี้มังกรพ่นเข้าไปหนึ่งจังหวะ อันนี้มังกรแค่หนึ่งดาวด้วยนะครับ ถ้าดาวเต็มก็แรงนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการช่วย นี่แน่ ตีตังไปกันเอง อมตะก็ไม่ตายสิ เอายิงกันเข้าไป เฮ้ย มึงฆ่าจูล่งก่อน เออ ติดชามไปจูล่งคุง นี่ โอ้โห เก้าแสนเลยครับ มังกร เอาเรื่องสุดๆ โอ้โห ธนูหมีมันแรงจังวะ จริงๆเราจูล่งมันจะตาย โอ้ เลือดเด้งอีกแล้ว ถุงผ้าใหม่นะ เอาเรื่องนะ จูล่งอีกแล้ว นี่แน่ ชามไปอีกหนึ่งจังหวะ เออ เออ โอ้โห นี่ไง แตกสักที เออ ไม่แตกก็ต้องแตกแล้วแหละ โอ้โห มันยังด้าด้า เออ เอาดิ โอ้โห แม่จูล่งไอ้ อ่ะ ไอตัวเนี้ยหมีว่ามันน่าจะใช้อาวุธไอ้นี่ด้วยครับ มายามาเลยดูเหมือนโคตรเก่งเลย หืม มันจะชนะหมีด้วยนะเนี่ย เอาหรือ นี่แน่ชนะเหรอ นี่ยิงเข้าให้ โห แม่งกูเกือบตายไปจูล่งตัวเดียว อ่ะ ก็เป็นการแนะนำนะครับ การอัญเชิญ อ่ะ เดี๋ยวหมีไปเปิดต่อแล้วกัน พยายามทำดาวมังกรให้เต็มครับ อันนี้คือคือหนึ่งดาวนะ ถ้าห้าดาวน่าจะยิงห้าหกล้านนะหมีว่าเจ๋ง จัดว่าจุกนะครับ เพราะฉะนั้นหมีบอกได้เลยว่าใครเร่งเลเวลก็ได้เปรียบครับ ทั้งทุก พี วี อี พี วี พี อ่ะ เออ พูดจริงๆนะหมีนึกว่า อ้าว มังกรฟ้ามาอีกตัว น่าจะอัพดาวได้แล้วมั้งเนี่ย หมีพูดจริงๆนะ บ้านแม่งยังศาลพระภูมิชิบหาย <laughs> นี่ถ้าเกิดวางอย่างนี้หน้าบ้านนี่หมีเดินพามาผ่านนี่ยกมือไหว้ก่อนเลยนะครับ เมืองไทยไม่ได้เลย ก็ประมาณนี้ เอ่อ ตีบอส อ่ะ กิจกรรมตีบอสนะครับ เอาแบบของวันนี้ เอ้ย เดี๋ยว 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 หมีน่าจะไปอัพได้แล้วแหละ เปิดได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ออกอาวุธ ออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุดผมอัพได้มาแล้ว อุ้ย ดี อัพเลเวลมังกรครับ โอ้ มังกรนี่กรีดร้องเลยครับ เพิ่มพลังเป็นหนึ่ง เฮ้ย อัพ โอ้โห มันต้องเก็บสองตัว ถึงจะอัพดาวได้นะครับ เอาเรื่อง ยากเหมือนกันนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป โอ้โห เกมนี้บอกจริงมีเพชรเท่าไหร่ก็หมด <laughs> แม่งเยอะไปหมดเลยตอนนี้ ไม่รู้จะไปทำอะไรก่อนดีเลยอะ เออ ต้องลองอือเลยนะ อ่ะ ต่อไปนะครับ ในส่วนการตีบอสนะ ก็ไปทดสอบขุนพลให้ผ่านหมดก่อนนะ เสร็จแล้วเข้าไปตีบอส คือต้องต้องกดติ๊กให้หมดนะครับ ไม่งั้นคะแนนมันจะน้อย บอสรอบนี้ไม่มีสะท้อน ถ้ามีสะท้อนให้กดออกแค่นั้นเองครับ กดออกหมายถึงไม่ ไม่ ไม่ใช่กดออกเกมนะ หมายถึงว่า <laughs> กดติ๊กออกสะท้อน อ่า แล้วเราก็เข้าไปตีครับ วันละสิบครั้งก็จะได้แต้มมา เสร็จแล้วก็อัพ skill ก็จะทำให้เราได้ damage โบนัส มีแนะนำว่าไอ้ตรงนี้อัพให้หมดก่อน แต่นับอัพพวกพลังโจมตีเลือดป้องกันก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยมาลงตรงนี้ อ่ะ โอเคครับ ราคาทดสอบลุยครับ ซึ่งหมีจะได้อยู่ที่ top หก โอ้โห เอาเรื่องจัดๆเลย เนี่ยครับ ลงตรงนี้ อ้าว ถ้าเรามีสัตว์พูดคะแนนหมีน่าจะพุ่งว่ะ เอาเรื่อง มังกรต้องยิงแตกแน่ๆ ลุยครับ เฮ้ย ทำไมมันไม่ตายวะ ปกติหมีตีมันตายสองสามตัวนะ เฮ้ย อันนี้หนักกว่าเดิมว่ะ เฮ้ย เฮ้ย คะแนนเริ่มมาแล้ว คะแนนเริ่มมาแล้ว เนี่ย เราต้องไปหาใส่ครบสามตัวก่อนครับ ตอนนี้มันใส่สองตัวเนี่ย แล้วก็ตายมาแค่ตัว อาร์ ด้วยก็เลยไม่ค่อยเก่ง ก็เนี่ยเพื่อนๆก็ลองวางตามหมีครับ แล้วก็กดดู เดี๋ยวมันก็มันจะมีบางบาง อ่า เห็นไหมขึ้นแล้ว มันจะมีบางจังหวะที่ เออเราฆ่าไปสี่ตัวเลยครับ เออเดี๋ยวหมีขออนุญาตพาไปดูของสวมใส่ต่างๆนะครับ พลังแฝงของจูด้ง เอส พี จูด้งตัวนี้มีไว้ไม่ ไม่ต้องห่วงเลยครับ แบกหลังหักจริงๆ เอส พี ตัวนี้ ต้นเกมกลางเกม เกือบเกือบท้ายเกมก็ยังได้เขาใช้ ยัง ยังได้ใช้อยู่นะครับ อ่า อันนี้ขงเบ้ง อันนี้วางโยนจีนะครับ เผื่อใครจะวางตามก็ลองดู อันนี้ เอ่อ ตัวแจก อ่า จิตศึกตามนี้เลยนะครับ จิตศึก ออกอาวุธ ออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุด จริงๆ damage หมีจะได้มากกว่านี้อีกนะ ต้องมีเอาทองมาอีกอันหนึ่งอ่ะ เออ ลืม ลังไป โอเค นี่ครับ เราก็ใส่แค่นี้ก็บวกพลังบานแล้ว ออกอาวุธ ออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุด เอาอีกแล้ว ถ้าใครรู้จักเพลงนี้จะบอกว่า ถ้าใครรู้จักเพลงนี้แปลว่าไม่ธรรมดานะครับ นายจะต้องแบบอยู่ในยุคอะไรอันไหนมาแน่นอนประมาณนี้นะ อ่ะเรียบร้อยครับ จบสองอย่างก็ขอให้คนเล่นเกม Samkok fantasy อย่างมีความสุข เผื่อใครมีคำถามอะไรก็บอกใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับผม